นักข่าวมีความสุขก็บ่าครับ มีแล้วถามมาเลยครับถามทำไม
เลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศ เขาแต่ภาพ
อะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม
ว่าไง
สวัสดีครับ
ก็ให้กำลังใจเขาสินะถ้าเธอไม่ให้กำลังใจเขาเหรอให้หรือเปล่า อ้าวให้แล้วไปถามฉันทำไมอ่ะ
แล้วหลังจากนี้ต้องพัฒนาอะไรเพิ่ม
อ๋อก็จะต้องทำให้ได้เหรียญมากขึ้นเนี่ยนะครั้งนี้ก็ถือว่ามากที่สุดแล้วต่อไปจะต้องมากกว่านี้อีกเพราะว่าให้กำลังใจเขาก็ต้องชักชวนเด็กๆคนไทยทุกคนช่วยกันเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาอะไรก็ได้ นะครับเพื่อที่จะทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติแล้วก็เพื่อจะทำให้คนไทยเรามีความสุข นะครับนักข่าวมีความสุขก็บ่าครับ มีแล้วถามมาเลยครับถามทำไม
ขอบคุณมากนะครับสื่อมวลชนระวังนะครับ
เออ
คะดูการเลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศ เขาแต่ภาพ
อะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม
เปิดกระจก
ถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ลุงอยากพูดอะไรไหมคะ
ฮะ
คุณอิงอะค่ะเป็นนายก
โอ้ ยถามอะไรวะ
อ๋อเนี่ยกูไปไม่ได้ พอ